ค่ะ มาพบกับรายการถอดสลักข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะ เหตุการณ์การสลายการชุมนุม 2553 นั้นก็ได้นำมาซึ่งความสูญเสียมากมาย ซึ่งเรายังคงต้อง แรง จากความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับการเรียกร้องประชาธิปไตย แล้วก็การต่อต้านอำนาจเผด็จการนั้นก็ยังมีอยู่อีกในหลาย ๆ ประเทศ ในบางประเทศนั้นก็มีความคืบหน้าขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างเช่นในประ อิสระหลาย ๆ รัฐนะคะ โดยเฉพาะ และมีการตกลงในเรื่องราวในหลาย ๆ ประเด็น ในประเด็นหนึ่งนั้นก็คือการเรียกร้องให้มีการปล่อยนักโทษการเมืองซึ่งก็มีความคืบหน้าไปแล้ว ขณะที่ในประเทศไทยเองยังมีการเรียกร้องให้มีการปล่อยนักโทษการเมืองที่ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ถ้าเราไปดูที่หลาย ๆ ประเทศที่มีความขัดแย้งและความรุนแรงเกิดขึ้น ก็จะพบว่าการยังไม่พยายามที่จะรับฟังนะคะเสียงของประชาชนนั้นก็อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงขึ้นอีกหลายระลอกนะคะ อย่างเช่นในกรณีของประเทศเยเมนเอง ได้มีการลงจากอำนาจของทางประธานาธิบดีเซเละแล้วนะคะ แต่ว่าประธานาธิบดีคนใหม่นั้นก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการกับความขัดแย้งระหว่างรัฐกับประชาชนที่ยังมีอย่างต่อเนื่องได้ ล่าสุดนั้นนะคะก็ได้เกิดเหตุการณ์ระเบิดพลีชีพ โดยผู้ที่ทำการระเบิด นำระเบิดเข้าไปนั้นได้ เป็นผู้ที่สวมเครื่องแบบทหารจุดชนวนระเบิดตัวเอง แล้วก็เดินนะคะปะปนเข้าไปกับกองทหาร กองกำลังความมั่นคงส่วนกลางภายใต้การบังคับบัญชาของอดีตประธานาธิบดี อาลีอับดุลเลาะห์ซาเละนะคะ ซึ่งกำลังเดินซ้อมเดินสวนสนามเพื่อฉลองครบรอบ 22 ปีของการรวมประเทศเยเมนเหนือและเยเมนใต้ ในเหตุการณ์นี้นะคะก็ได้ทำให้ มีแรงระเบิดนั้นได้ทำให้ทหารนั้นเสียชีวิตมากถึง 96 นายนะคะ แล้วก็บาดเจ็บ เกือบ 300 คน เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วกรุงซานา แล้วก็ทำให้เกิดความแตกตื่นไปทั่ว สำหรับประธานาธิบดีคนใหม่ก็คือนายอับดราบูมันซูฮาดี เป็นประธานาธิบดีคนใหม่นะคะซึ่งเข้ารับตำแหน่ง ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ แต่ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศได้ โดยที่ การรับตำแหน่งใหม่อันนี้นะคะเป็นเกิดขึ้นหลังจากการ ที่นายซาเละนะคะได้กุมอำนาจมายาวนานกว่า 30 ปี แล้วก็ได้ยอมลาออกหลังจากถูกกระแสประท้วง แต่ว่าอำนาจของทางการทหารก็ยังอยู่ใน อำนาจของกลุ่มอำนาจเก่าอยู่นะคะซึ่งทำให้ยังเกิดการต่อต้านขึ้นในประเทศอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ระเบิดพลีชีพในการซ้อมสวนสนามนี้นะคะได้มีการระบุว่ามีเป้าสังหารนายโมฮัมเหม็ดนัสเซอร์อาเหม็ดรัฐมนตรีกลาโหมแล้วก็คนใกล้ชิดนะคะแต่ว่าขณะนี้นั้นรัฐมนตรีกลาโหมเองนั้นก็ยังไม่ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้โดยกลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่ม AQAP นะคะ คือเป็นกลุ่มอัลไกดาในคาบสมุทรอาระเบียนั้นได้ประกาศว่าจะทำสงครามเพื่อปกป้องประชาชนในจังหวัดอาบียันทางภาคใต้นะคะหลังจากที่ทหารได้ปฏิบัติการอย่างหนักในพื้นที่ที่ถูกยึดครองโดยกลุ่มอัลไกดาเพราะฉะนั้นการที่จะมีการตอบโต้ด้วย การใช้ความรุนแรงก็คงยังมีอย่างต่อเนื่องเนื่องจากทางทหารเองก็ยังใช้ปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่ที่ประชาชนต่อต้านอำนาจของรัฐบาลเก่านะคะซึ่งแม้ประธานาธิบดีซาเละได้ลงจากอำนาจแล้วแต่ทางกองทัพก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจของ อดีตประธานาธิบดีซาเละอย่างเช่นเคยนะคะเพราะฉะนั้นการ ความขัดแย้งนั้นนะคะที่จะมีการปรองดองเกิดขึ้นนั้นคงยังไม่เกิดขึ้นในประเทศเยเมนนะคะซึ่ง ใน การเรียกร้องให้มีการ ในการเรียกร้องต่อต้านอำนาจเผด็จการในทั่วโลกนั้นนะคะในหลายๆประเทศยังคงมีอย่างต่อเนื่อง สำหรับประเทศไทยนะคะก็คงจะต้องมีความหวังว่าการแก้ไขความขัดแย้งโดยบนพื้นฐานของการหาข้อเท็จจริงนั้นจะนำไปสู่การแก้ไขที่แท้จริงนะคะวันนี้ก็จะต้องร่ำลากับท่านผู้ชมไปด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นี้นะคะกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจัดงานสร้างคนคนสู้งาน 2012 ปีแห่งการเพิ่มผลผลิต แรงงานไทยนะคะโดยที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 พฤษภาคม ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี Exhibition Hall 5-6 นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมงานนี้กันนะคะวันนี้รายการถอดสลักข่าวหมดเวลาแล้วพบกับดิฉันได้ใหม่ในวันพุธหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ